สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะคุยกันนะคะ ปันถามก่อนว่าใครที่ชมคลิปนี้อยู่ แล้วเคยลดความอ้วนมามากกว่าหนึ่งครั้งบ้างคะ แน่ยิ้มกันเป็นแถวเลย แสดงว่าหัวข้อวันนี้ต้องถูกใจใครหลายๆคนแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปตอบคำถามทีละข้อกันเลยค่ะ
แล้วไอ้ยาลดความอ้วนกับอาหารเสริมลดความอ้วนเหมือนกันมั้ย
กลุ่มของยาลดความอ้วนที่เป็นสารเคมี ยกตัวอย่างเช่น มีส่วนประกอบของสารเฟนเทอร์มีน ซึ่งจะออกฤทธิ์โดยตรงต่อระบบประสาทของเราค่ะ แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเบื่ออาหารไม่อยากรับประทานอาหาร หรือแม้กระทั่งเป็นยาขับปัสสาวะ ซึ่งมันก็จะทำให้เรานะคะ อาจจะมีอาการใจสั่น หิวกระหายน้ำตลอดเวลาเพราะว่าร่างกายขับน้ำออกมา หรือมีอาการคอแห้ง อารมณ์แปรปรวน ท้องผูกและอาจจะรุนแรงไปถึงขั้นที่ติดยาได้เลยนะคะ เพราะว่ายาบางชนิดอะมีผลกับระบบประสาทของเรา ซึ่งยาในกลุ่มนี้ปันไม่แนะนำนะคะ ที่จะให้เราซื้อมารับประทานเอง เพราะว่ามันอันตรายมากๆ และในกลุ่มที่สองค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มของอาหารเสริมที่สกัดจากสารธรรมชาตินะคะ ด้วยการนำวัตถุดิบนะคะจากธรรมชาติ มาสกัดด้วยวิธีการที่ปลอดภัย เพื่อให้ได้สารสำคัญและมีประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์กับระบบกลไกการทำงานของร่างกายในลักษณะที่ปลอดภัยกว่าการใช้สารเคมี ยกตัวอย่างเช่น แอลคาร์นิทีน ที่จะช่วยเปลี่ยนกรดไขมันให้ไปเป็นพลังงานให้กับร่างกายเรา หรือสารสกัดจากถั่วขาวไคโตซานซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ที่จะช่วยให้กลไกในร่างกายของเราไม่รับแป้งหรือน้ำตาล หรือกำจัดไขมันออกไปได้โดยวิธีธรรมชาตินั่นเองค่ะซึ่งสารธรรมชาติเหล่านี้นะคะ ก็จะปลอดภัยกับผู้ที่ต้องการลดความอ้วนลดสัดส่วน แล้วก็ปลอดภัยกับร่างกายของเราในทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวเลยค่ะ
อ่าถ้าไม่กินอาหารเสริมได้ปะ
ก็ถ้าคุณปรับนิสัยได้ คุณก็ไม่ต้องกินอาหารเสริมเลยก็ได้ แต่คุณทำได้ไหมคะ ออกกำลังกายทุกวันอย่างน้อยวันละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ไม่รวมอัพรูปลงโซเชียลนะคะ เลือกรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงแต่ว่าไขมันต่ำ เช่นถ้าคุณมีน้ำหนักตัว หกสิบ กิโลกรัม และต้องการจะลดความอ้วน นั่นหมายความว่าคุณต้องรับประทานโปรตีนประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัว ซึ่งก็ประมาณ เก้าสิบ กรัม พูดให้เห็นภาพนะคะ ก็อย่างเช่น จะเป็นเนื้อหมู เนื้อไก่ หรือว่าเนื้อปลาที่ไม่ติดมันนะคะ ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กรัมต่อวัน แล้วคุณจะต้องทานควบคู่ไปกับผักให้ได้ สี่ร้อย กรัมต่อวันเช่นเดียวกัน และที่สำคัญนะคะ ในการรับประทานอาหารของคุณทุกมื้อตลอดทั้งวันเนี่ยจะต้องมีปริมาณไขมันไม่เกิน หกสิบห้า กรัมต่อวัน พอจะเห็นภาพไหมคะ มันก็เลยเป็นเรื่องยากสำหรับคนบางคนที่จะลดความอ้วนด้วยการแค่ออกกำลังกายด้วยตัวเอง หรือหาอาหารธรรมชาติรับประทานด้วยตัวเอง แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะ การกินอาหารเสริมเพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้ช่วยให้คุณผอมลงได้ หรือไม่ได้ช่วยให้คุณหุ่นดีได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ความสมดุลก็คือ คุณจะต้องปรับการรับประทานอาหารธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการทานอาหารเสริม ที่เหมาะกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันของคุณ
แล้วจะเลือกยังไงอะไออาหารเสริมเนี่ยมีตั้งมากมาย
คุณก็แค่เลือกทานอาหารเสริมยี่ห้อที่เชื่อถือได้ มีออยอมีการรับรองมาตรฐานการผลิต แล้วก็จำหน่ายโดยบริษัทที่เชื่อถือได้ แต่ว่าถ้าใครนะคะยังไม่แน่ใจหรือว่ามีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับการปรับพฤติกรรมการกิน หรือการเลือกอาหารเสริม ทาง Lean Society เรายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะคะ inbox หรือว่าคอมเมนต์ถามมาได้เลยค่ะ